โอเค
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ก่อน
ค่ะ
พี่ดีเลยค่ะ
พี่ดีนะคะ โตสุดค่ะปัทมาปานทองค่ะ พี่ดีเรียนคณะนิเทศศาสตร์ สาขานวัตกรรม และการสื่อสารค่ะ
ปริญญาตรี
ปริญญาตรีค่ะ
ทีละคนเลยทีละคนเลยแบมเลยแบมก่อนเลยเอาไป
สวัสดีค่ะ แบมนะคะ นางสาวกันกนิษฐ์มั่งมีค่ะ จบคณะนิเทศศาสตร์ปริญญาโทค่ะ
เอ๋ไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอดวงพรแน่งน้อยนะคะ จบคณะศึกษาศาสตร์ค่ะสาขาบริหารการศึกษาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะปูนนะคะ ทัศนียารัตนวงศ์ค่ะ จบปริญญาโทนะคะ คณะรัฐศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุธิรสศรีเพชรหรือว่าพิซซ่ามูวี่นะคะ จบนิเทศศาสตร์ค่ะปโทค่ะ
สวัสดีครับ ผมเล้งณัฐพลนินดอนหวายครับ จบนิเทศศาสตร์ปโทครับ
สนุก
สวัสดีครับสนุกเกอร์นะครับ สถาพรนิ่มจิตครับ จบนิเทศศาสตร์ครับระดับชั้นปโทครับ
ถามความรู้สึกค่ะแบบนี้พี่ดีก่อนเลยค่ะรู้สึกไงบ้างพี่ดี
อ๋อพี่ก็คือมันเป็นความเขาเรียกว่าเป็นการรอคอยที่ยาวนานมาก เพราะว่าพี่อะจบอนุปริญญาตั้งแต่ปี 24 แล้วพี่ 24 แล้วพี่ก็เก็บวุฒิบัตรไว้เพื่อจะเรียนต่อ แล้วก็เข้าวงการงานเยอะไม่ได้เรียนแต่งงานมีลูกไม่ได้เรียน พอลูกจบแล้วเราก็เลยมาสานฝันตัวเองด้วยการมาเรียนต่อให้จบ แล้วก็ได้ใส่เสื้อครุยนี่แหละค่ะ
เอาความรู้สึกทีละคน
สำหรับปูนนะคะปูนก็ขอขอบคุณนะคะมหาวิทยาลัยเพราะว่าการที่เราเป็นสื่อมวลชนนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเวลาที่จะเรียน ซึ่งทางสถาบันเองเนี่ยเราก็มีสถาบันทางไกลนะคะ คือเราสามารถเรียนเสาร์อาทิตย์ใช้เวลาว่างได้ ก็คือจากการที่เราเป็นสื่อมวลชนนะคะแล้วก็มาทำงานตรงนี้ด้วยแล้วก็ได้เรียนด้วย ซึ่งสาขาที่ปูนเรียนเนี่ยก็คือรัฐศาสตร์ มันเป็นการเสริมสร้างการงานไปพร้อมๆกัน แล้วก็ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยมากๆเลยค่ะ
พิซซ่าบุฟเฟ่เลย
เช่นเดียวกันค่ะ ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยมากๆค่ะ อย่างหนูเนี่ยเรียนปโทนิเทศศาสตร์ ก็ถือว่าได้ใช้ศาสตร์วิชาความรู้ตรงส่วนนี้ค่ะ มาพัฒนาสื่อของตัวเองช่องของตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับผมก็ภูมิใจมากๆครับ ซึ่งผมขอเท้าความก่อนนะครับ คือผมเพิ่งรับป.ตรีไปตอนต้นปีที่แล้วนะครับ คือผมจบมาได้ 2 ปีป.ตรีแต่ด้วยโควิดเพิ่งได้รับปริญญามาแล้วทีนี้คือปีนี้ก็ผมได้รับปริญญา2ใบทั้งป.ตรีและป.โทก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีมากๆนะครับ
ค่ะแบมก็รู้สึกดีใจเหมือนกันค่ะ ที่ทางมหาวิทยาลัย แล้วก็ทางคณะนิเทศให้โอกาสได้เข้ามาเรียนค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นใบที่ 2 ของการเรียนเหมือนกันจริง ๆ ตอนแรกยังไม่มี plan ว่าจะเรียนต่อ แต่ว่าต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยที่ให้โอกาส ก็วันนี้ก็เลยได้จบพร้อมกับพี่ๆที่น่ารักทุกคนค่ะ
ค่ะสำหรับเอนะคะ เอก็เป็น จบมาจากศึกษาศาสตร์เนาะซึ่งบรรจุข้าราชการครูแล้วนะคะ แล้วก็ได้โอกาสดีๆจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะ ได้ศึกษาต่อปริญญาโทเพื่อ ไปเบิกทางจะไปเป็นผู้บริหารนะคะ ต่อไปต้องขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
ครับสนุกนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเหมือนกันแล้วก็ขอบคุณพี่ชายเฮกด้วยนะครับที่มอบโอกาสในการเรียนครั้งนี้แล้วก็ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆที่จบจากที่นี่แล้วก็เป็นศิษย์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับขอบคุณครับ
อยากให้แบบกำลังใจคนที่กำลังเรียนอย่างเราอะมีทำงานด้วยเรียนด้วยงานในวงการมันก็แบบค่อนข้างจะตึงๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีเทคนิคยังไงในการที่จะแบบเรียนให้จบให้เรียนให้จบอะไรแบบนี้ พี่ดีก็ได้
จริงๆก็แค่เราทำอะไรเราก็ตั้งใจทำในสิ่งที่เราตั้งใจนะคะมันก็จะ เขาเรียกว่าบรรลุเป้าหมายได้อย่างที่เราหวังทำงานเราก็ตั้งใจทำงานแล้วเราแบ่งเวลาที่เรามาเรียนเราก็ตั้งใจเรียนที่ว่าถ้าเรามีความตั้งใจแล้วอะไรก็ไม่เกินกำลังพวกเราค่ะ
ตัวแทนอีกสักคนนึงก็ได้ค่ะ
ค่ะแบมรู้สึกว่า
เทคนิคแล้วก็ให้กำลังใจคนที่กำลังเรียน
จริงๆแล้วคนที่กำลังเรียนอยู่ถ้ามีปัญหาอะไรนะคือที่เนี่ยค่ะมีบุคลากรที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แล้วก็เพื่อนอย่างตัวแบมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะเวลาเรามีปัญหาอะไรเราก็จะปรึกษาผู้ใหญ่แบมคิดว่าเทคนิคที่ทำให้เราแบบเรียนได้สนุกแล้วก็เรียนได้จบก็คือการที่มีปัญหาอะไรเราก็ปรึกษาทางคณะหรืออาจารย์ได้เลยค่ะ
มีใครมีแผนจะเรียนต่ออะไรอีกไหมคะ
ครับผมครับ
อาผมเหรอผมเรียนอะไร
ก็ตอนนี้ก็ขอบคุณทางท่านดามแล้วก็ อาจารย์แม่ดรบังออนด้วยนะครับซึ่งผมได้มีการพูดคุยว่าผมอยากศึกษาต่อ ก็คืออาจารย์แม่อนุมัติแล้วว่าให้ครับผมจะเรียนต่อด็อกเตอร์อีกครับ
เป็นด็อกเตอร์
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเล็งณัฐพลจะเป็นด็อกเตอร์
ได้
โอ้ยบอลลูน
ต้องเหมือนน้องเล็กนะครับต้องกราบขอบคุณทางมหาลัยด้วยเพราะว่าตอนนี้เรียนป.เอกได้เทอมนึงแล้วครับ
เราเรียนด้านไหนคะ
เรียนนิเทศศาสตร์เหมือนเดิมเลยครับได้ต่อยอดในวันข้างหน้าได้ครับใช่ครับ
โอเคเรียบร้อยนะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวของพี่ดีคนเดียวมีของพี่ดีคนเดียวด้วยโอเคโอเคถ่ายรูปเลยค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เลย
ยิ้มถ่ายรูปก่อนนะครับถ่ายรูปก่อน